การประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งแรกในวันนี้ เป็นการประชุมตามนัยยะกฎหมายแห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2540 เพื่อให้สมาชิกทุกท่านได้ปฏิญาณตนในที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด รวมทั้งดำเนินการเลือกประธานสภารองประธานสภาและเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อดำเนินกิจการของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตามที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งกิจการอื่นๆอันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและอาจจะเป็นประโยชน์ต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครั้งแรกณ บัดนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้อาศัยความศรัทธาของพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ สร้างผลงาน นะเพื่อในการพัฒนาอุตรดิตถ์ในการ สร้างความก้าวหน้าและแก้ไขปัญหา ความเดือดร้อนหรือการสร้างสิ่งที่จะทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดและจังหวัดอุตรดิตถ์มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นสืบไป ก็ขอให้ทุกท่านได้ ดำรงตนนะครับอย่างมีศักดิ์ศรี มีเกียรติพร้อมทั้งทุ่มเทความรู้ความสามารถในการทำหน้าที่ ในการทำหน้าที่เหล่านี้ทุกท่านอย่าลืมว่าท่านทำหน้าที่ภายใต้กฎหมายกำหนด ไม่ได้ทำหน้าที่ตามอำเภอใจ นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะพิจารณาอนุมัติอนุญาตเห็นชอบในวงงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด อันที่หนึ่งขอให้ท่านไปดูอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ว่ากฎหมายบัญญัติให้ อบจ.นั้นทำหน้าที่อะไรได้บ้าง อันที่สองนะครับขอให้ไปดูระเบียบกฎหมายระเบียบหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทาง ฝ่ายประจำนะครับหรือฝ่ายข้าราชการนั้น ใน การดำเนินงานลักษณะเหล่านี้เวลาประชุมสภา ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ ให้ข้อแนะนำแก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับว่าควรจะทำคู่มือให้กับสมาชิกสภานะครับจะได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องมีการรวมระเบียบที่สำคัญนะครับทุกท่านสมาชิกสภานะครับจะได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องมีการรวมระเบียบที่สำคัญนะครับทุกท่านต้อง ตระหนักในเรื่องระเบียบที่ท่านเกี่ยวข้องอันที่หนึ่ง สภาอยู่ได้ก็เพราะระเบียบการประชุม ท่านต้องเข้าใจระเบียบการประชุมสภา เงื่อนไขเงื่อนต่างๆที่กฎหมายบังคับไว้ นะครับจะต้องปฏิบัติตามระเบียบทุกอย่าง เพราะว่าถ้าไม่ทำตามระเบียบ มติหรือการดำเนินการในเรื่องนั้นๆอาจจะเป็นโมฆะหรือโมฆียะขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีความสำคัญมาก อันที่สองในวงงานของท่านสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ จะทำให้เกิดโครงการกิจกรรม ได้นั้นก็คือเรื่องของการจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่าย เพราะฉะนั้นท่านต้องไปดูระเบียบ นะเกี่ยวกับวิธีการงบประมาณว่าการตั้งโครงการกิจกรรมต่างๆที่ดำเนินการนั้นจะต้อง มีเงื่อนไขมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างและที่สำคัญที่สุดทุกอย่างถ้าเป็นงบลงทุนนะครับ ทุกอย่างจะต้องอยู่ในแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ไม่ฉะนั้นสิ่งที่ท่านยกมือเห็นชอบหรือท่านนายกไปทำอะไรก็ตามเนี่ย ก็จะต้องถือว่าเป็นโมฆะแล้วก็อาจจะถูกเรียกเงินคืน ดังนั้นเหล่านี้คือสิ่งที่อยากจะฝากให้ ท่านนายกและสมาชิกสภานะครับได้ให้ความสำคัญแล้วก็ การดำเนินการทั้งหลายเหล่านี้แน่นอนนะครับทราบว่ามีประมาณ11ท่านที่เป็น สมาชิกใหม่นะครับ ก็อยากจะให้ ทุกท่านสมาชิกเก่าก็อย่าเพิ่ง มั่นใจว่าตัวเองเข้าใจระเบียบกฎหมายหมดนะเพราะว่ากฎหมายระเบียบหรือต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก็ขอให้ทางท่านนายกแล้วก็ทางปลัดนั้น หาเวลาจัดอบรมให้ความรู้ในประเด็นข้อกฎหมายที่สำคัญนะครับเพื่อจะให้ทำงานด้วยกันอย่างราบรื่นเพราะท่านจะทำงานไปใต้ระเบียบกฎหมาย แล้วสิ่งต่างๆที่มันเป็นความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้น ในฐานะที่เคยอยู่กรมมาก่อน มันมีปัญหาเกิดจากความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันทำไมสมาชิกบอกให้ทำไมนายก ไม่เสนอร่างนี้ทำไมไม่อนุมัติโครงการ ส่วนนายกจะบอกให้อนุมัติไม่ได้เพราะว่ามันไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่แต่ถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกันความขัดแย้งไม่มีแต่ถ้าไม่เข้าใจ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งนะครับเพราะฉะนั้นใน สมัย การบริหารงาน ของสภาชุดนี้ภายใต้ท่านนายก การนำของท่านนายกในเชิงการบริหารนั้น ก็ขอฝากไว้ว่า ขอสามไม่ให้เกิดที่อบจ.อุตรดิตถ์นะอันที่หนึ่งคือไม่รู้ ไม่เข้าใจไม่สนใจ นะครับเพราะการบริหารงานท้องถิ่นที่มีปัญหาทุกวันนี้นะครับหลากหลายจังหวัดเนี่ยเพราะว่าอันที่หนึ่งไม่รู้ คือสมาชิกสภาไม่รู้ว่าตัวเองหน้าที่อะไรหรือนายกไม่รู้ว่าเหล่านี้ทำได้ไม่ได้นะครับอันนั้นไอ้ไม่รู้แก้ได้โดยการให้องค์ความรู้เพราะฉะนั้นความขัดแย้งเกิดจากการไม่รู้นี่แก้ไขได้ อันที่สองคือไม่เข้าใจ ศัพท์กฎหมาย นะเช่นการประชุมสภาต้องแจ้งล่วงหน้า3 วัน 3 วันแบบไหน นะ หนังสือออกวันที่1ประชุมวันที่3ได้ไหม เห็นไหมอันนี้คือความไม่เข้าใจ เพราะว่าในเรื่องของกฎหมายนั้น3 วันเขาบอกให้ยกมือนะครับ3 วันหักลงไปเพราะฉะนั้น แจ้งวันที่1 2 3 4ประชุมจริงวันที่5ใช่ไหมมันไม่เหมือนกับความรู้สึกทั่วไปว่า3 วันคือหนังสือออก1ประชุม3ก็ได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายที่ปกครอง กฎหมายเกี่ยวกับการปกครองที่ต้องมีระยะเวลาในการนับนะครับนับวันเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีเวลาศึกษาล่วงหน้าหรือเตรียมตัวล่วงหน้านะครับอันนี้ก็คือความไม่เข้าใจ นะซึ่งเหล่านี้ก็แก้ไขได้ด้วยการจัดให้ความรู้หรือทำคู่มือให้ แต่สุดท้ายอันสุดท้ายนี่คือหนักหนาสาหัส คือไม่สนใจ ไม่ดูฟ้าดูลมฉันจะเอาแบบนี้นะพวกนี้ก็คือ ช่วยอะไรไม่ได้เพราะสุดท้ายเพราะทุกท่านเนี่ย ท่าน ที่ท่านเข้ามาในนี้ได้เพราะท่านเสียสีไทกี นะท่านมีหัวโขนสวมไปทันทีนะว่าเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นรองประธานรองนายกอะไรทั้งหลายทุกอย่างท่านทำทุกวันนี้นะท่านทำไว้ใต้กฎหมาย นะครับ ถ้ากองคลัง ให้ท่านเซ็นชื่อหรือไม่มีตำแหน่งก็ถามว่าเขาจ่ายเงินให้กับเอกชน ไม่ได้จ่ายให้สมาชิกสภาก็จ่ายเงินไม่ได้นะ ค่าเบี้ยประชุมค่าตอบแทนค่าโน่นค่านี้จ่ายไม่ได้ ทุกอย่างที่จ่ายให้ท่านคือมีตำแหน่งกำกับหมดทุกอย่างนั่นคือทำภายใต้กฎหมาย ทุกท่านมีตำแหน่งหน้าที่กำกับ นะครับซึ่ง ในกฎหมายอบจ.มีมาตราหนึ่งเขียนไว้ชัดเลยนะ แต่ว่าให้ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรองนายก สมาชิกสภา และข้าราชการอบจ.เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา เนี่ยอันนี้คือโปรโมชั่นที่ท่านได้รับโดยกฎหมายให้เลย นะทำไม เขาถึงให้ท่านเป็นเจ้าพนักงาน ให้เพราะว่าเงินภาษีอากรของชาวบ้านเข้ามาเกือบ 300-400 ล้านที่อบจ.นั้น จริงๆชาวบ้านยังอยากจ่ายไหมบางคนก็เต็มใจบางคนก็ไม่เต็มใจ แต่เขาต้องจ่ายเพราะเป็นหน้าที่ พอเงินก้อนนี้มาอยู่ที่อบจ. 400-500 ล้าน นะครับพวกท่านคือคนที่มีอำนาจในการที่จะพิจารณาให้นายกอบจ.เอาไปใช้ นะทุกอย่างนั้นนายกอบจ.ก็ทำภายใต้ข้อบัญญัติของรายจ่ายที่พวกท่านอนุมัติอนุญาตเห็นชอบมา นายกทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้เพราะอยู่ๆท่านจะขอโครงการโน่นนี่กับนายกนะครับนายกก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่าสภาก็เคยให้อำนาจตรงนั้นไว้ ท่านเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากสภาอบจ.นะครับเพราะท่านคุมเงินทั้งหมดบังคับการใช้จ่ายเงินทั้งหมดนายกมีหน้าที่เอาเงินตามที่ท่านเห็นชอบ เอาไปใช้ตามบริหารกิจการตามหน้าที่ที่เขาเสนอให้ท่านเห็นชอบ นะเพราะฉะนั้น หลายคนผมไปหลายจังหวัดเขาบอกว่านายก มีเงินใช้อะไรก็ได้จริงๆไม่ใช่เป็นคนใช้อะไรก็ได้คือสมาชิกสภาเป็นคนกำหนดให้เห็นชอบว่าให้นายกทำอะไรได้บ้างอันนี้คือกฎหมายก็ออกแบบมากำกับซึ่งกันและกัน ให้สภานะครับ เห็นชอบการใช้จ่ายงบประมาณในการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดูแลการพัฒนาจังหวัดอุตรดิตถ์ เมื่อท่านให้กรอบ ในการดำเนินการแล้วกฎหมายก็บอกต้องให้นายกอบจ.เนี่ยเป็นคน บริหารจัดการให้งานนั้นสำเร็จตามที่สภาเห็นชอบ นะเพราะฉะนั้นสำคัญทุกฝ่ายนะครับสภาก็สำคัญ ฝ่ายบริหารคือทีมของนายกก็สำคัญ นะครับแล้วสุดท้ายก็คือทีมคณะกรรมอบจ.ที่จะต้องนำแนวนโยบายทั้งหลายไปปฏิบัติให้เกิด ผลในทางรูปธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอฝากไว้และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่าน ภาคภูมิใจ ในการที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อันมีเกียรตินะครับแล้วก็ เขาบอกว่าทำหน้าที่เหล่านี้ท่านสร้างคนนะช่วยเหลือคนซึ่งมันเป็นบุญใหญ่โอกาสอย่างนี้อย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าไม่ใช่ใครก็ทำได้มันต้องคนที่ถูกเลือกสรรมาเป็นการเฉพาะแต่ไม่ใช่แบบนี้ที่ท่าน ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน เลือกเข้ามาเป็นนายกองค์การส่วนจังหวัดเลือกมาเป็นสมาชิกสภาองค์การส่วนจังหวัด ก็นั่นก็คือความภาคภูมิใจอันใหญ่หลวงนะครับและถ้าครบ นะ ครบปี มันมีการบังคับว่าต้องรายงานผลการดำเนินการอันนั้นก็จะเกิดความภาคภูมิใจยิ่งขึ้นที่ท่านเห็นผลงานที่เป็นรูปธรรมว่า1 ปี ผ่านไปท่านทำอะไรได้บ้างซึ่งท่านต้องอยู่ได้ถึง4 ปีที่จะทำอะไรให้คนอื่นได้ตั้งเยอะแยะไปหมด